ตอนนี้ 3 ทุ่ม 41 นาที ดูน้องหมาเรากระจัดกระจาย <laughs> สงสัยมันไม่กินแล้วมั้งเนี่ย กระจัดกระจาย เอากินกันไหมเนี่ย เพราะเมื่อกี้กินอาหารเปียกมากันแล้ว แล้วก็กินโครงไก่ แล้วก็เป็นห่วงกลัวไม่อิ่มกันเนาะ วางอาหารเม็ดไว้ให้ เอามา กินไหมลูก กินเม็ดไหม หรือกินคุกกี้ไหม ฮะ พี่กินไหม โอ้โห เราจับคุกกี้แล้วหัวยกกันเลย มา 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 แล้วกินนมไหม นมเนี่ย นม เนี่ยนม นมหนองโพ กินปะ กินยากกินหมดนะ มาคุกกี้ดีกว่า คุกกี้ตัวละหนึ่ง อ้าว อ่ะ พี่ป๊อปปี้อ่ะ เร็ว อ่ะ อันนี้ของพี่ อันนี้ของพี่พันธุ์ ใครจะกินบ้างนะ กินอาหารเม็ดกับคุกกี้ ดูท่าทางคุกกี้จะหมดก่อน แล้วกินนมไหม กินวะ มากินนมก็ลุกมา นั่งลงกางขาออก กางขาออก นั่งลง ไม่มีฟังแล้ว เห็นคุกกี้ก็คุกกี้ก่อนเลย ป๊อปปี้อะ มา นั่งลง เอากินน้ำเลย พี่ผ่านแล้วครับ กินนมไหม นมหนองโพ นมโคแท้ๆ เออ มันกินแต่คุกกี้จริงๆว่ะ กินป่ะ กินนมไหม มาดิ มานั่งลง นั่งลง ไม่ค่อยกล้าบีบให้กินเลยวันนี้ เพราะว่าท่าทางเหมือนจะไม่ค่อยหิว อ่ะ หน่อยนึงก่อน ดูที่จะกินไหม อ่ะ กินไหมลูก มา กินกันไหม พี่ ป๊อปปี้ นั่งลง เลียนม กินไหม กินไหม กลัวจะอิ่มถ้าจนไม่กินกัน กินไว้กินไว้ มันคงได้กลิ่นนม วัวเนาะ แต่เขาจะไม่กิน นมถั่วเหลืองเขาจะไม่กินค่ะ อาจจะกินนมที่เป็นนมสัตว์อ้าว นมแต๊ะแต๊ะ ต้องเททีละขยักขยักเกิดไม่กินจะได้กินเอง มันจะได้ไม่เสียของ เมื่อกี้อาหารเปียกก็ผ่านกินแต่ป๊อปปี้ไม่กิน ป๊อปปี้จะกินก็คือต้องเอาช้อนตักป้อนป้อนเป็นนกเลยค่ะ เมื่อเช้ามาตอนเช้าก็จะกินกล้วยน้ำว้าแต่ต้องเคี้ยวก่อนแล้วก็ป้อน ป้อนป๊อปปี้ก็จะกินดีแต่ผ่านจะไม่ผ่านจะต้อง แบบ เขาจะยัดต้องยัดปากให้ค่ะ ก็ต้องพยายามป้อนเพราะว่าจะได้ผลไม้บ้าง ผ่านจะไม่กินเองของพวกนี้ ต้อง ป้อนแบบดึงหัวไว้ดึงคอไว้ ป๊อปปี้ไม่ป๊อปปี้จะชกเป็นนกเลยป๊อปปี้ชอบ อ้าวดันมาทำไมล่ะเนี่ย อ้าวแล้วเม็ดไม่กินเลย เห็นไหมล่ะ ไม่กิน ไปเข้าที่ละ พี่ผ่านจะกินเห็นไหมพี่ผ่านจะกิน ป๊อปปี้หนูจะไปนู่นละ ไปเข้าที่ ป๊อปปี้เข้าที่ละ นอนบนผ้า วันนี้ไปซักผ้าขนหนูมาให้ใหม่ ผ่านจะชอบกิน อาหารเม็ดนี่ผ่านจะกินดี หมาตัวผู้เนาะ หมาตัวผู้เนาะ อ้อนเก่ง กิน เก่งทั้งคู่เลยแต่เก่งคนละตัวละตัวละไม่เหมือนกัน ไม่ชอบไม่เหมือนกันผ่านนี่ เอาโครงไก่หนึ่งโครงที่อบมาวางไว้ผ่านจะกินเลยเสร็จเร็วแต่วันนะป๊อปปี้ก็เชยแชะกินเมื่อกี้นี่เองทั้งวันไม่กินเลยเลยแต่ถ้าเป็น ขนมเค้กขนมอะไรทั้งหลายที่เป็นขนมเนี่ย ป๊อปปี้จะกิน นมเนี่ยจะกิน โค้กยังกินเลยแต่ผ่านไม่ค่อย ผ่านก็จะกินนมบ้างไม่กินบ้าง ขนมก็ จะเลือกเป็นหนึ่งอย่างไป อาหารเม็ดนี่โอเคเลย กินอาหารเม็ดมันดีละ สุขภาพจะได้ดี ผ่านจะวิ่งเยอะป๊อปปี้ไม่กินแล้วก็นอน เลยทั้งวันป๊อปปี้อ้วนเลย แต่ไม่กินเยอะก็ดี เนาะ เออเก่งนะเนี่ย ผ่านศึกเก่งจังเลย กินอาหารได้เยอะเลย 3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้ว อร่อยไหม อ่ะพอแล้วก็ได้ไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำนี่ ดื่มน้ำแล้วก็นอนเนาะ แล้วเด็กดีเนาะ อันนี้น้องไม่กินกินแทนน้องไหมล่ะ อ่ะ กินปะ จะกินแทนน้องไหมน้องไม่กินเลยเนี่ยตอนนี้ กินเดี๋ยวใส่กระป๋องไว้ อ่ะพอก็ได้ลูก พอเนาะ อิ่มแล้วก็ดื่มน้ำไปเถอะไป ย่าใส่ป๋องนี้ไว้ให้ มันจะได้ยังอร่อยอยู่ เปียกเหมือนกันนะเนี่ย น้ำลายเยอะใช่ ล้างมือ นี่ผ่านดื่มน้ำยัง ไม่ดื่มน้ำเหรอ ไม่ดื่มน้ำเหรอครับ นอนละ นอนแล้วเหรอ โอ้โหนอนกันเป็นแถวเลยว่า ไม่มีใครมาหาย่าเลยวันเนี้ยฮะ นอนกันเงียบเลยเนี่ยดูสิ เอา โชคดีราตรีสวัสดิ์จ้า เนี่ยอยู่กับอีท่าเนี้ย